สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ คลิปนี้สี่มีนาขออาราธนาเหรียญหล่อพิมพ์ซุ้มประตู หรือว่าที่เรียกกันว่าเหรียญจอบของหลวงพ่อไปล่ที่สร้างขึ้นในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ที่เคยทำคลิปเอาไว้แล้วเป็นคลิปแรกๆของสี่มีนาเลยนะครับ กลับมาทำอีกครั้งหนึ่ง พี่ๆเพื่อนๆหลายคนคงได้ดูกันไปแล้ว เพราะว่าตอนนั้นสี่มีนาเป็นมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มทำคลิปใหม่ๆนะครับความตื่นเต้นก็มีพูดผิดพูดถูกบ้าง โดยเฉพาะพูดผิดเรื่องปีที่สร้าง รู้สึกว่าเป็นปมที่ต้องแก้ แล้วเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่มีธรรมชาติสวยดูง่าย เลยอยากทำคลิปใหม่อีกครั้งหนึ่ง จัดไฟถ่ายรูปสวยๆ เก็บไว้ดูอีกครั้งครับ และตามที่สี่มีนาได้ศึกษาและได้พบกับวัตถุมงคลของหลวงพ่อไปล่มา พระเครื่องของหลวงพ่อไปล่ที่ทันยุค มีมากกว่าที่คนส่วนใหญ่คุ้นตากัน ทั้งพระรูปหล่อเหรียญเนื้อเงิน และเนื้อชินที่ไม่ได้มีการบันทึกเอาไว้นะครับ และช่วงท้ายๆของคลิปนี้ สี่มีนาจะนำเหรียญจอบเนื้อที่น่าจะไม่ค่อยมีคนได้เห็น และผ่านเกณฑ์ธรรมชาติถึงอายุ มาดูกัน วางความเชื่อ และเรียนรู้ตามความเป็นจริงกันนะครับ เรามาเช็คเหรียญจอบหลวงพ่อไปล่องค์นี้กันครับ โดยที่จะเริ่มต้นจากพุทธศิลป์นะครับ ด้านบนของเหรียญจะเป็นหูเหรียญกลม วางแนวขวางอยู่กับเหรียญ พุทธศิลป์ของเหรียญจะเป็นรูปหลวงพ่อนั่งในท่าสมาธิอยู่บนฐาน เห็นเส้นไหลผม ตา หูและปากนะครับ อยู่ในซุ้มโค้งขอบสองชั้น ฐานจะเป็นสี่เหลี่ยม ด้านหลังมีตัวอักษรเขียนว่าที่ระลึก สองสี่เจ็ดแปด เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญเนื้อสำริดทองผสมหล่อโบราณ เช่นเดียวกับพระรูปหล่อและเหรียญหล่อโบราณที่สร้างในสมัยนั้นและก่อนหน้านั้นครับ และเหรียญนี้สร้างขึ้นในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ดังนั้นธรรมชาติของเหรียญนี้ในทุกจุดจะต้องผ่านอายุมาเกือบ เก้าสิบ ปีแล้ว ตำหนิในพิมพ์อาจจะมีหรือไม่มีเหมือนกันก็ได้ เป็นพระหล่อโบราณนะครับ เริ่มต้นเราจะมาดูกันที่เนื้อพระนะครับเนื้อพระองค์นี้เป็นเนื้อสำริดทองผสมตามสูตรการสร้างพระโบราณ ที่รวบรวมมวลสารและโลหะต่างๆมาหลอมรวมกัน เพื่อสร้างเป็นองค์พระ หลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกับเหรียญนี้ที่เป็นเนื้อทองเหลือง ถ้าเป็นเหรียญเนื้อทองเหลืองที่สร้างในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ด้วยวิธีการหล่อโบราณจริงๆ เนื้อเหรียญก็ต้องมีความแห้ง เนื้อต้องเหี่ยวตามอายุไม่เรียบตึงมีกระแสโลหะที่เกิดจากการหลอมรวมโลหะหลายประเภทอยู่ในเนื้อนะครับ มีออกไซด์ที่ต้องเกิดขึ้นจากการผ่านเวลามาเกือบ เก้าสิบ ปี มีรอยตามดให้เห็นจากธรรมชาติการหล่อโบราณ รอยแทงตะไบจะต้องกลับ จุดเหล่านี้เป็นธรรมชาติของเหรียญหล่อเก่าๆ ถ้าใครอยากเก็บเนื้อทองเหลือง แล้วไม่มีจุดสำคัญเหล่านี้ ก็ผิดธรรมชาติพระหล่อโบราณครับ แล้วสี่มีนาเองก็ไม่เก็บเนื้อทองเหลืองล้วนๆด้วยนะครับ เรามาเช็ครายละเอียดกันต่อกันครับ และจุดแรกที่เราจะมาดูกันในเนื้อพระก็คือความแห้งครับ พระที่ผ่านอายุพี่ๆเพื่อนๆต้องมองหาความแห้งให้เจอนะครับ พระองค์นี้เป็นพระที่ใช้ติดตัวไม่บ่อย ใส่ตลับไม่ได้เลี่ยมกันน้ำ ความแห้งยังเห็นได้อยู่ตามพื้นเหรียญและในร่องต่างๆ เป็นทั้งคราบและเม็ดผดแห้งๆ ปนอยู่กับออกไซด์โลหะ ความแห้งเกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับ ที่โลหะผ่านอากาศความร้อนความเย็นความชื้นระเหยและทิ้งคราบสะสมตัวเอาไว้ ความแห้งเป็นหัวใจในการดูของเก่าและพระเก่าทุกเนื้อ ถ้าเป็นพระเก็บหรือว่าเลี่ยมกันน้ำ เราก็ต้องเห็นความแห้งอยู่ดี เพราะว่าเนื้อพระไม่ได้ถูกเหงื่อและความชื้นโดยตรงเลย พระไม่ได้เลี่ยมตั้งแต่หล่อพระเสร็จ และภายในกรอบพลาสติกก็มีอากาศ อากาศและอุณหภูมิภายนอกตลับพระก็มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืน จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงสภาพตามธรรมชาติที่เกิดขึ้นกับเนื้อพระไม่ได้ครับ และจุดถัดมาที่เราจะมาดูเนื้อพระกันก็คือความเหี่ยวของเนื้อพระครับ โลหะเก่าอายุเกือบร้อยปี การเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติที่เกิดขึ้นตามจุดต่างๆทำให้เนื้อพระจะต้องไม่เรียบตึงนะครับ โลหะชนิดอื่นๆก็เหมือนกัน ยกเว้นถ้าเป็นเนื้อนวโลหะ จะดูแกร่งและเรียบตึงได้มากกว่า ยิ่งถ้าเป็นพระเนื้อสำริดสร้างด้วยการหล่อโบราณแล้ว พี่ๆเพื่อนๆลองส่องเนื้อพระแนวระนาบ ให้เนื้อพระสะท้อนกับแสง แล้วถ้าเป็นเนื้อเรียบตึง ก็ผิดธรรมชาติพระเก่าหล่อโบราณครับ จุดสำคัญถัดมาที่เราต้องดูนะครับก็คือกระแสโลหะ ส่วนผสมหลักๆในการสร้างพระเนื้อสำริดทองผสม ก็จะมีทองคำ เงิน ทองแดง สังกะสี แล้วก็อาจจะมีแร่แฝงอื่นๆผสมอยู่ได้ด้วยครับ เพราะว่าเป็นการรวบรวมแร่มาจากธรรมชาติ รวมถึงข้าวของเครื่องใช้ต่างๆที่ผู้คนนำมาบริจาครวมในการสร้างพระครับ ส่วนทองเหลืองรุ่นเก่าๆ จะใช้การผสมโลหะทองแดงและสังกะสีในสัดส่วนตามสูตร ดังนั้นเมื่อสร้างด้วยวิธีการหล่อโบราณ ก็จะทำให้เราเห็นความหลากหลายของโลหะที่หลอมรวมกันอยู่นะครับ เมื่อเย็นตัวลงก็จะเห็นเป็นกระแสโลหะสีและประเภทต่างๆอยู่ในเนื้อ กระแสโลหะต้องอยู่ในเนื้อนะครับ ไม่ใช่การทาสีทับด้านนอก ในพระบางองค์เราอาจจะเห็นรอยตามุ้งหรือเส้นเสี้ยนก็ได้ ซึ่งจะเกิดจากแร่แฝงเช่นสังกะสีหรือว่าแร่พลวง แต่ในองค์นี้ไม่เห็นครับ ถัดมาเราจะมาเช็คออกไซด์กันครับ ธรรมชาติของโลหะที่ผ่านอายุจะต้องมีออกไซด์เกิดขึ้นให้เราเห็น เหมือนสนิมที่ขึ้นบนเนื้อเหล็ก ออกไซด์ของพระเนื้อสำริดก็จะขึ้นเป็นเม็ดผดหรือว่าคราบสีเหลืองส้มแดงที่ขึ้นทับซ้อนและซับซ้อนกันนะครับ มีคราบสีฟ้าอมเขียวจากทองแดงให้เห็นได้ และมีคราบสีเทาอมดำจากเงินครับ และออกไซด์จากแร่แฝงอื่นๆที่อาจจะไม่เหมือนกันในพระแต่ละองค์ก็เป็นไปได้ ออกไซด์จะขึ้นเป็นจุดๆและรวมตัวกันหนาขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นเราจะต้องเห็นธรรมชาติในลักษณะนี้นะครับ และเห็นความมีมิติไม่ใช่เป็นคราบแบนๆ ออกไซด์ก็ต้องเป็นออกไซด์ใน ก็คือเกิดขึ้นจากเนื้อพระ ไม่ใช่ออกไซด์นอกที่เป็นการแต่งหรือทาทับหรือแช่กรดมานะครับ และถ้าเป็นพระแท้ เชื่อว่าไม่มีใครเอาสีหรือสารเคมีไปทาทับแน่นอนครับ ถัดมาเราจะมาเช็ครอยตะไบเก่ากันครับ รอยแทงตะไบแต่งองค์พระในพระรูปหล่อและเหรียญหล่อเป็นจุดที่สำคัญมากนะครับ ทั้งรอยตะไบเก่า และถ้ารายละเอียดสำคัญในเหรียญไม่ครบ ก็ต้องดูเชิงช่างและรอยเครื่องมือที่ตกแต่งรายละเอียดขององค์พระให้เรียบร้อย และชัดเจนทั้งใบหน้า และรอยริ้วจีวรประกอบด้วยครับ รอยต้องเหี่ยว ร่องต้องกลับ ร่องลึกต้องไม่คม ร่องตื้นดูมีรอยแต่ไม่มีร่อง เพราะว่าออกไซด์คลุมผิว ดูกลมกลืนกับเนื้อพระรอบๆครับ สิ่งที่จะต้องระวังก็คือ ถ้าธรรมชาติทุกจุดผ่านแล้ว แต่เห็นรอยตะไบใหม่กว่าปนมา อาจจะเกิดจากการตะไบเนื้อพระเพื่อเข้ากรอบก็เป็นไปได้นะครับ จุดสำคัญถัดมาที่เราต้องดูก็คือเรื่องของรอยตามดนะครับ ธรรมชาติของพระหล่อโบราณหรือว่าเหรียญหล่อโบราณ มักจะต้องเกิดร่องรอยจากการเทโลหะหลอมละลาย ลงไปในเบ้าพิมพ์แทนที่อากาศนะครับ ทำให้เกิดฟองอากาศติดอยู่ที่ผิวขององค์พระ และเมื่อโลหะเย็นตัวลง เราก็จะเห็นเป็นรูเล็กๆ มีทั้งลึกมีทั้งตื้น ปากรอยเหี่ยวๆ ในหลุมมีออกไซด์ขึ้นนะครับ พระหล่อโบราณ เราต้องหารอยตามด เนื้อย่น เนื้อเกินให้เจอด้วยนะครับ ถ้าเนื้อก็เรียบตึงไปหมด ไม่มีกระแสโลหะในเนื้อพระเลย แล้วยังไม่มีรอยตามดอีก เรียบร้อยครับ ผิดทั้งเนื้อ ผิดทั้งวิธีการสร้าง พระเนื้อสำริดหล่อโบราณเก่าๆดูไม่ยากนะครับ เพราะว่าธรรมชาติทำงานเหมือนกันเสมอ จะมากหรือน้อยแตกต่างกันได้ครับ วัตถุมงคลของพระเกจิต่างๆในยุคเก่าๆ ที่ไม่ได้มีการบันทึกไว้ทุกรายละเอียด ไม่เฉพาะของหลวงพ่อไปล่ แต่วัดอื่นๆ รวมถึงพระเกจิอื่นๆ ก็เช่นกันนะครับ สิ่งที่เราจะรู้ได้ก็คือการดูพุทธศิลป์ ดูเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ ดูการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติตามอายุ และดูพระด้วยตาเท่านั้นครับ สำหรับเหรียญจอบหลวงพ่อไปล่เนื้อพิเศษที่สีมีนาเกริ่นไว้ตอนต้น พระองค์นี้เป็นเนื้อชินแก่ตะกั่วและมีโลหะอื่นๆผสมอยู่ด้วย พี่ๆเพื่อนๆลองดูธรรมชาติที่เกิดขึ้นนะครับ พระเกจิสมัยก่อนจนถึงช่วงต้นรัตนโกสินทร์ยังนิยมสร้างพระเนื้อชินกันหลายท่านเป็นเรื่องปกติครับ ส่วนพระองค์นี้ถ้าสี่มีนามีโอกาสได้เอาเข้าเครื่องตรวจแยกชนิดโลหะ จะนำมาดูรายละเอียดกัน สี่มีนาต้องขอโทษพี่ๆเพื่อนๆอีกครั้งนะครับ จากคลิปหลวงพ่อไปล่ที่เคยทำข้อมูลผิดพลาดเอาไว้ ตอนที่เห็นก็แก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว สี่มีนาอยากจะบอกว่าขออภัยมือใหม่ครับ บางทีก็มีพูดผิดบ้าง บางเรื่องก็เคยเข้าใจผิด ต้องขอโทษด้วยนะครับ หวังว่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้กัน ช่วยเอื้อมมือหรือเอื้อมนิ้วไปกดไลค์คลิปนี้ให้สี่มีนาด้วยนะครับ และกดช่วยแชร์ความรู้นี้ออกไปให้คนอื่นๆ ที่ชื่นชอบพระเครื่องเหมือนพวกเราเป็นธรรมทานกันครับ พระแท้อาจจะไม่ได้หายากเท่าพระแพง แล้วไว้พบกันใหม่ สุขกายสุขใจทุกๆคนครับ